สาธุ สุขธรรมะสวัสดีทุกท่านนะ วันนี้นะก็เป็นวันดี วันที่ทุกคนนะมีความสุขนะกับการดำเนินชีวิต กับการเป็นอยู่ กับจิตใจที่ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่คิดปรุงแต่ง ไม่คิดแก่งแย่งใคร วันนี้ก็นะมีคนนะมาขายไม้กวาด ซึ่งเป็นอาชีพสุจริต เลยได้อุดหนุนไม้กวาดไปในจำนวนราคาพอสมควร เพื่อใช้กวาดขยะ กวาดฝุ่นนะในบริเวณวัด เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกับพ่อค้าแม่ขายที่ทำงานอาชีพสุจริต ให้มีกำลังใจที่จะเดินต่อนะ เดินต่อไป นั้นบรรยากาศเป็นเช่นไรนะ ก็จะพาทุกท่านได้ดูได้ชมเนาะ การซื้อไม้กวาดที่มากับรถพ่วงซาเล้งนะ ซาเล้ง เป็นการให้กำลังใจกันเนาะ ดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ช่อง YouTube Wat Salaonakok ด้วยนะ ทุกท่านก็จะเป็นการอนุโมทนาขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้นะ โอ้ เข้าห้องน้ำบ่
ล้างจานครับ
ล้างจาน อ๋อ อ๋อ นี่ก็รถขายไม้กวาด ซึ่งก็มีไม้กวาดหลายอย่างหลายชนิดนะ หลายอย่างหลายชนิด มีทั้งเปล มีทั้งไม้กวาดหยากเยื่อหยากไย มาแต่ไสเนาะนี่
มาจากวารินครับผม
อ๋อ มาไกลเนาะ มาวาริน แต่ว่าไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายรูปแน่เด้อ <laughs> อ๋อ นี่ก็ขายหลายอย่าง ขายไม้กวาด ทางก้านมะพร้าว ไม้กวาด ไม้ฝอย แล้วก็ที่ปัดฝุ่น ที่ปัดฝุ่น แล้วก็ขายเปล ขายอู่
ขายอู่ เปิดอู่ เปิดอู่
เปิดอู่ อันนี้ก็นะ เดินทางมาจากอำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี ขายไม้ปัดฝุ่น ไม้กวาดปัดหยากเยื่อ หยากเยื่อ เดี๋ยวจะอุดหนุนสักหน่อย เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนเด้อ
ครับ
ว่าต้องการไม้กวาดอยู่ แล้วก็ขายเปล ขายอู่นะ ขายไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้น มาขายแบบ
ขายตึกนะ ด้วย
ขายที่ตักขยะ อ๋อ ขยะ เดินทางมาที่ แล้วก็ที่ตากเนื้อแห้ง ไม้ถูพื้น อ๋อ ขายหลายอย่างเลย นี่ก็เดินทางมาจากอำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี ไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> ค่ำไสนอนนั่นแล้ว
ครับผม
มาเรื่อยๆ อันนั้นจักบาทเนี่ย
ไหนครับ
ไม้กวาดไม้ฝอยเนี่ย
40 45 ครับ ด้ามสั้น
ด้ามสั้น ด้ามยาว ด้ามยาวจักบาท ด้ามยาว
140 ครับ
ด้ามยาว 140 บ่
ครับผม จะเป็นรุ่นจัมโบ้ครับ
รุ่นจัมโบ้
หนาสุดได้แค่นี้
อ๋อ
ถ้าหนากว่านี้ยกไม่ขึ้นแล้ว
โอ้โห
จัมโบ้เลย
รุ่นจัมโบ้
ครับ นี่รุ่นธรรมดา ใหญ่ธรรมดา 80 บาท
80 บาท
ครับ
อ๋อ แล้วก็
สั่งทำพิเศษ
สั่งทำพิเศษนะ
นะ เอาหนากว่านี้ยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้นนะครับ <laughs> หนากว่านี้ยกไม่ขึ้นเนาะ เลยขออนุญาตถ่ายเนาะ อนุญาตถ่ายเพื่อโปรโมทเนาะ <laughs> คนทำงานทำมาหากินอาชีพสุจริตนะ ไม่งอมืองอเท้า ขยันทำมาหากินนะ ก็มีแต่เจริญ มีแต่รุ่งเรือง มีแต่ก้าวหน้า <laughs> เลยขออนุญาตถ่ายลงยูทูบเด้อ ยูทูบวัดสะเหลา <laughs> เดี๋ยวจะอุดหนุน <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะ อุดหนุนนะ ขายหลายอย่างเนาะ แต่ว่าเป็นการขายที่เนาะ ค่ำไหนก็นอนนั่นนะ ไปเรื่อยๆ เป็นการขายไปด้วย ท่องเที่ยวไปด้วย <laughs> ดูบ้านดูเมือง ดูวัดดูวา ดูประชาชนนะ แล้วก็หารายได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว ในการงานอาชีพที่สุจริตนะ ขายไม้กวาดนะทุกท่าน ขายไม้กวาด ในส่วนนี้ก็มาถึงที่วัดที่วานะ ขาย อันนี้ที่ตากเนื้อแห้ง ตากเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวเนาะ ในส่วนนี้ก็ให้ท่านได้ดูได้ชมกัน